สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี สบายดีตอนแรกพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกมื้อนี้กะตอนนี้ มากินป่าอยู่หน้าโหหน้าปลาซิวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กะสิมีทีมงานหลายๆคนแน่นะเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวว่ามีเพิ่นแน่มื้อนี้นะ แล้วก็หาปลามื้อนี้นะสิได้สิมานซำเด้อกะไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวพ่อแม่พี่น้อง
โก้ชวนแม่ไปหากิน
ตอนนี้มาฮอดเฮิรนบ่วาดพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าปลาซิวเพิ่นทาอยู่พี่นะ
สบายดีสบายดี
โอ้ยเพิ่นสลาดได้ยามหอนชวนไปลงน้ำลงใน
อืมน้ำมีอาบตั้งแต่ยามหนาวพุ่นน่ะ
โอ้ยจึงพ่อว่ากึ่นไปเลยได้ชุงชุง
นิ่ม
ฮะ
บ้องทีก็ไปหน้าเรามัน
อืม
เพิ่นยังมีมาอยู่เมาแล้วเมาแล้ว
เพิงเพิ่นเตรียมไปนะ
ห่านข้ามโม
นี่ทีมงานเขากะเขาบวาด
สวัสดี
เขาสาวสีท่า
สบายดีสบายดี ชมก่อนชมก่อน
เขา เพิ่นเนี่ยไปมื้อนี้นะ
นั่นบะปั่นแน่หรอ
เขา
พอปันเฉพาะแล้วก็อ่าหัวหน้าประชีพเมียหัวหน้าประชีพพันวัดกับแฟน
อะไร
แม่นเมียเด้
กับผู้ชาวได้
เคย เคยจะได้เมใหม่แล้วเนาะ เคยจะได้เมใหม่แล้ว
เคยจะได้เมียใหม่ละ อ่ารอแดงก็หายยืมรอแดงเพื่อก็มันชุกดีก็
ได้อยี่เนาะเหรอแดงแต่ไม่ชุกเนาะไปชุกแต่ว่าบุ้งคุณได้มาอะไร
ไปขอให้พี่น้อง
งอได้
เดี๋ยวจะได้เดินทางก่อนวันนี้เขาหัวหน้าปลาซิวเพิ่นขี่รถไปก่อนละหัวหน้าปลาซิวกับเมเพิ่นเนาะ
ชุกแต่นี่ไหมอะไร แม่มาลัดเอาเครื่องนี้บอกเพื่อได้คิดเพื่อเน้นมัน
ไปพุ่นละ หน้าหัวหน้าเพิ่น
แหละไปไป อืมก็มันเพื่อดับ
ไปก่อนเดี๋ยวยังขี้พุ่น เฮ้ยฮอดนั่นหน้าหัวหน้าปลาซิวเพิ่นละพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นน่าจะเป็นเถงเพิ่น ออเดอร์พี่ออตามได้ เฮ็ดเธอขี้พุ่นนั่น อ้าย ปลาโต ลึกว่าแดดเนาะแดดเอาแท้เอาว่า ฮ้อนเอา วาดเกมมายังดี เหกับหมอง
ห้างนะครับ นี่นี่ลูกเห
ไปเลยนี่นะด่างแกด่างอีบ่มันนี่
เดี๋ยว แกด่าไว้เลยจ้ะ
มีบ่ปิงกะ
มีนะปียานเพราะมันปี
มีน้ำต้องมีซี
มีเสบิได้ลงพอได้ ป้ามะมง น้องบอนเก้านี่ละอัน มาตึกป่ามันนี่กะ หากมาส่งเธอ น้องนี่กะ ลงแล้วบ่ว่า เสือมอง ยังมอง หัวหน้าปลาซิวมันอยู่ทางนั้น โอ้แห่แหน่แห่ละแหน่หลายอะไร นะพวก พี่เลือกกว่าแดดอะไรแห่เอาว่า ขนาดอันนั้นสองโมงสามโมงยังแดดอยู่ มันไปเลยแน่ละ มันยังนี่แล้ว
ยังไม่มี
ยังไม่มี แปลว่ายังไม่หมาน
ป่ายังไม่มา
มาเนิด
ไปป้าก็จะไปเด้อเลย
ลายน้ำพอวอดนะ
ของพ่อ
อิสลามกินมือเอาว่านเหลงบนไปเถอะ
ไปไปทับมืออย่าว่าละ
โอ
ป้ามุ่นคักเลย้นะ
เอาโกยดึงไป
มาเด้อ ต้นมาเด้อ
มันมีมนก็
โอ้ยเย็นเลย
พอดีกับบรรยากาศฮ้อนๆ
มีอาบน้ำนั่นแมันเจอพอแล้ว หอนตอนนี้ก็มีอาบน้ำเพื่อเคยเห็น
โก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 
ขี้ตบลายดอกดีนะ
ฮะ
อืม
ฮะ
ป้า
พ่อเห็นตะก้นบ่ว่า
กล้องค่อยวนอีกสองเบิ้งล่ะ ได้แล้วบ่
ได้ละปลาหน่อย
อ้าวป้าน้อยนะ ตูเด้ของลุ้นหมอมาป้าน้อยย่าลุ้นล่ะ
ปลานั้นนะปลาปู
กูตองหมด
ชิเลอร์อันเซอร์นะ
ป่าสิไปทึกบอดแฟนพูดว่าดีกว่าได้เนาะ
เอาไหม
เชื่อ
อันนี้สิคิดว่าปลา
ป่าเพิ่นปลาปุ๊ก
ทราบเด้อ
ตึก
ป้านี่เนี่ย ก้อยแซ่บเด้
ตึกท่านฮอดเจอพม่าลา
อืมปลา
ทอดพักเมียละ ไปเลยเฮ็ดทาดเด้
เฮ้อ
พวกปลาถือมอง
เอาได้หอใหญ่ได้ได้
ไปเอาไหมไปเอาไหม
อุ้ยพี่เลยนี่เขายังฮอดพีบ่ มองนี่นะ ป่าถือมองทุกคนเลย อุ้ยเจ็บมองเขาละ อะไร นี่ นี่มันปลามองตัวนึง อย่าตึงแห่แล้วทุกคนเลย พอเดี๋ยวแก้ด่างเอามานี่นะ เฮินหัวหน้าปลาซิวเพิ่นกับบวาดเพิ่นแก่เนาะ
ตึกเหไม่ได้มาต้นกุ้งบาทนี่
ลีได้
กุ้งนี่
ปลาตัวแก่ด่างนะแก่ด่างเอาเด้อดีกว่า
เนาะ
นี่อือน่ะกุ้งกับปลา
ตายตายได้แต่
ปลาซิวนี่สลานอยู่
ก็ตัวสองบาทพอดีพอเลยได้เนี่ย
บัดปลา บัดปลาเขียวพลายอะไรเนาะ
มาเนาะ อันนั้นนะเฮ้ย
กันความตายขึ้นมาทุกคน
ปลาเขียวลายกว่าปลาขาว
ปลาเขียวไหลกับปลาขาว
จะก้าวว่านแห่ว่านแห่พี่ได้มาชนกุ้งแบบนี้นะ
อันเลือกปลาเขียวอันนี้บ่
นี่แหน่นี่
ก้อยบ่นิ่ม
ก้อยปลาน้อยนี่
ก้อย
ก้อยปะนอนนี่ก้อยกุ้งนี่บึ๊บกุ้งกะ
เออ
ปนเดียวรูด
เออหาวอ้าวอยู่แล้ว
นี่จะทำไปจะเกิดไปแล้วเนาะ
นี่เสียได้กินไหวเดี๋ยวนี้เขาแอนน้ำยุเดี๋ยวนี้เช
หัวหน้าปลาซิวเขาบอกว่า ตึงแห่วิมาน
แต่ตึงแห่สิบ่อยากแอ่นแล้วเนาะ
เนื้อว่ามาน่ะไอ้ตุงใหญ่หนึ่ง
อย่าแอนแล้วไปถือ
อะไรปลามองได้ได้
วัดมะ บ่บัดโยม
พอยอมแล้วเติบแล้ว ปกติมันโอยพาลงน้ำในข้อนี้แล้วยอดแล้ว
อะไร
ที่หนึ่งแล้วเนาะ
ลงไปอาบน้ำดินไปเถอะนะ
แม่นว่าแม่นว่า อีมันกี่บ่ใหญ่นะ
ลงไปซื้อ ลงไปซื้อนั่นน้ำไม่อาบนั่น
เออ
ลงไปอาบน้ำชื่อนั่น
ไปป้ากินน้ำไม่อาบ
แม่นรีบ่
โอ้ยเต็กแล้วเชื่อมอง
โอ้ในจะโหยีแต่ยังไม่อาบน้ำ
บ่น่าไปชื่อเชื่อมองชื่อได้เจ้ามันบ่ ขึ้นมาพอมีเป๊ะ
กินเอาแค่ไม่ละ
อ่าถึงนั้น
เกือบเสือคูเนาะ
โอ้งนะ
<laughs> เป็นแว่นอยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลยไปให้ขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้ ฮะ เหม็นบ่ได้
ปะคอเลยได้เมื่อกี้นี่เด้
เงื่งเงื่งเกาะเลย
ทำมันใหญ่ไปเลย เด้หน่าไผ่มันเด้
เงื่งเลย
ตื่นโคนกับพี่จ๊ะ
ฮัน ดอกไปแล้ว
เงื่งเชื่อละ
ฮู้ฮู้
ฮันขึ้นมา
โอ้ได้ปลาใหญ่ อ๋
อู้น่ะจุ้งนะมด
แน่
อตก
อืม
ไม้เกาะแล้ว
มันอันนั้นมันร่องพื้นแบบ
ปลาตก
ขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้ สั้น
ว้าวพี่เจ้า
อือหือ
ว้าวทั้งขี้เยอะ
พอมัน
ทั้งป่า ทั้งกุ้ง
หลายแล้ว
ไปไง
อันนี้ว่าปลาคอใหญ่นะนี่บ่
พอไปแล้วนะปะคอนะ
เออ
นั่นแล้ว
ขี้ควายนี่บ่
อืมอันนั้นล่ะ
เก็บเอาไปเลยคือพี่
นอนเท
อืม
พวกนี้ พวกนี้มีคือกุ้งพายกุ้งพายได้พอนะ
กินที่ดีกินที่ดี
กุ้งก็มีตัวพอดีเนาะ ตอนเฮาตอนเฮาดูก็มีตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
อันนี้แบบตัวนี้น้อยของหลาย
ตัวน้อยก็มีเด็กห้อง
ถ่ายแน่กองขนาด
พายพายไปป่าพุ่น
ถ่ายไม่สบาย มันเลิกได้สบัดคลิป โอ้พืชเลยนะ
คือปลาใหญ่แล้วบ่
แล้วลืมพระเลย
พอเราอุเตอร์แบบนี้นะ
ไม่ได้พาคุกรุงเหได้ ตัวโคนนี่เสือเขาหายเจ้าโลด
เนี่ยมัน กุ้งทุเฮบ่
<laughs> คนตกก็แย่มันเคลมกุ้งเหโอ้ปลาบอนมันถึงมองละถึงละถึงละ โอ้เนี่ยไผ่มันนะ โอ้นี่นี่ นี่ ลงไปเอาไหม ลงเอาไหมทางสีท่า
ป้าพี่ดู
นี่นี่เดี๋ยวนี้นี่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 โหมันนี่
มันดับโยน ป้าเพิ่นนะ
จับลงไปดู อ๋อมีตัวกุ้งตัวใหญ่ๆวะนี่
รอบนี้แหละหลายนะ
อ๋อกุ้งใหญ่อีก
เก็บ
อื
นี่
ม
ทาง
ทั้ง
แน่
ทั้งขี้เยอะทั้งเบอร์ตอง
กุ้งนะ
ป้าตัวมีตัวใหญ่อยู่สิ
ใหญ่ดีเด้
เก็บเก็บ
จุ้งแถวนี้ใหญ่
สองสามรอบนี่พ่อพร้อมเนาะ สองสามรอบ
บัดที่สามเดี๋ยวไว้นะ
มาเพื่อที่มองนะ
จักป่าพี่เลย เพิ่ก็ไปได้ลง
จักมันไปจักมีไปยั่งท่านได้ไปบ่ได้แล้ว
อืมน่ะจุงอ้อนำก็มีเลย อืมจะอ่อนดีทุกคน ป้าต๊อก
เก็บขี้เหงื่อออกแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ายังเก็บบีหมดนะเดี๋ยวสิอันไปหาเก็บอีกเท่านึง
นั่น ป้า ต้องบ่ค่อยใหญ่
ป้าตุ
ใส่ ดองความอันนี้
อะไรแม่วัด
ดองความมองคอยเบิ่งนะ
ไปแม่รัดไหม
แม่ล่ะ
ไปไหมไปไหม
คันฮอดพี่ก็
โอเคมาว่าเงิน
ก็ต้องไปเชื่อมก็ได้นะสนิมนะอ่ะ
ต้มส้มเลย อืม
เชื่อมนะ ปาดเครื่องคู่ละ
คุณครูล่ะ
เบิ่งแน่แต่นี่ก็เนาะ
เครื่องคู่ละ
เชื่อได้บ่
ถ้าล้างจะสวิงเนาะ
ล้างท่านช้อนล้างก็ล้างผู้ล้างกับล้างก็ล้าง
บ่บัดอันเฮาซ้อนพ่อละล้างที่เดียวแล้วครึ่งอ่ะ
มันยังงาม
ป้าอายุอยู่แล้วเนาะ
เต็มคู่อันเนี้ยบ่า
พังเหแล้วเยอะมานะเจรางนี่นะไปปะ
สมคอยนี่แผนกเก็บได้ไปเรียนเป็นแผนกแก้ด่างนะ
แผนกน้ำมีอาบ
น้ำนะอาบคู่มือเช้านี่ก็อาบอาบมื้อเช้ามื้อแรง
นั่นแหละแผนก นั่นแหละแผนกน้ำมีอาบ
อ่ะมีลงนองตี
หาวิลงหนอง หนองมีปิงค่อยเว้าอยู่คันเก็บมันปิงขึ้นหมดแล้วค่อยลง
เก็บแมวนะ
ปีงมันจะเจอ
แล้วจะนิ่มโลกเนี้ย
วะ เห็น
ตูลงตูลงไปคือวินจับอีกตัว
ลอยๆอยู่
ปีมันไปกินผู้ชายมันกินแต่ผู้หญิง
อืม
มันข้าวผู้ยิงหนอควาย
บ่มันเหม็นผู้ชายมันมีกลิ่น
ไม่ใช่ฝ่ายใช่คน
เลิศผู้หญิงแบบมันแซ่บเด้
อืม
น้องควายนะ
เอาเก็บเฮา
เด้หมดแดงพอ
แผนกเก็บเด้สะ แม่นแผนกซ่อน <laughs> มีหน้าที่แค่
ลงพระเป็นขึ้นนั้นระยะการแห่งกันแล้วกัน
โย่มันนี่เป็นนั้นเนาะ
แบบนี้แหละเป็นช้อนปลาทึนะ
รู้แรงใด
เออ หอยเห็นบอกปลา
นั่นปลาดองละดองออกแล้วไอ้ไอ้อันนั้นนี่คุณคงแน่ดึงกะ
เพ่งแล้วผ่านหอมมึงเนาะ
เพราะรถได้โหนเร็วพูละ
ขึ้นนี่หอยขึ้นนี่ ขึ้นได้ป่ะนี่
เอานะ
โธ่โธ่
ฟ้าตัวถือป่าได้ป่านี้ได้
โธ่
เขาฉลาดเลย
เอ้า
ว้าว ข่าวสลานอยู่หัวปลาพ่อนะ
เอ้าย่ามันจะยากอะ
ปลาที่ชบแหลม
ปลาเสริมบ่
ไปท่องโอ้ย
เฮ้ยไปซื้อมรถได้
เพื่อจ้ะเออปลาผัวปลาติโทงบ่เฮ้อนะ
อืม
เออปลาติโทงปลาติโทง
หลายเนาะ
อปติเย แผนกเก็บเฮ็ด
ปลาพองลายเอ้ย งวดนี้นะ
ของอะไรบ่
ปลาพองลายนะอ่ะพี่ คือหมูมันเบิ่งหันเนาะ
มันก็วิ่งที่ดมไปเลยเนาะ
นี่แต่เบอร์ตัว อ๋อตัวคุณไอ้ปอตัวนี้ ขนาด ป้าท้องลายไอ้ชุดนี้ กุ้งก็หลายไปเลย
ไปป่ะ
ว้าข่าวสลัดอยู่โอ้โห
ขอบนี้มาเนาะ
โอ้โห พละพละอยู่โอ้โหสะอ่อนเด้ อ่อนซ่อนเด้พี่น้อง
ปลาดีโท่งอันนี้นะ
นี่
เออตกปลาซิวเนาะหลาย
โอ้อันนี้
ดองพลาบพลาบ
อันนี้มาปลาที่โทงนะ
อืม
เรียกใครคือปลาปลาใหญ่บ่
ไปปลาใหญ่แล้ว
ปลาตัวปลาใหญ่เขาใหญ่ปลาใหญ่สองตัวหมด โอ้ย
ดีแล้วบอนะ
อืม
ไม่ขี้โต
ปลาคอบ่หรือปลาดุก
ปลาดุก
นี่ปลาข้าวบ่นี่
ปลาดุกปลาคอเนาะปลาคอข้าวต้ม
ปลาโคต้มอันนั้นปลาดุกลมเชื่อมเลย
อันนั้นปลาดุกข้าวต้มนะกะ
ดุกธรรมชาติ
ปลาดุกข้าวต้ม
ดุกข้าวต้มบ่
เจอได้โต
ปลาคอเขาต้ม
ยามคอนบ่อยนั้นด้วยเธอเฮ
จับกูน
เออยามโกน
เจอสองโตนี่
เด้
<laughs>
สี่
อืมเชื่อชี
เด้ปลาน้อยเด้
โอ้ย
ปลาดุก
น้อยๆ
ปลาข้อ
ปลาคออันนี้คือปีกเนาะ
คอต้มหั่นหั่น
คือปีกนี่
คนนี่ได้
หั่น
หมูอ้อติก็อ้อนั่นแหละ
เอ็ดออนแนวแนวสิ
อ้าว
จับมืออีนิ้มเด้
มาจับดอก
จะดับ
นี่พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เก็บกุ้งเก็บป่าเป็นที่เห็มห้อยแล้วเนาะเดี๋ยวสิเอาลงไปไล่นะ นี่ในป่าขอป่า ดุกมานำปลาดุกนี่นะถือโกน เดี๋ยวเอาลงไปไล่แล้วก็ เออหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่แต่เถงหัวหน้าพุ่นละ
ปลาลงไปไล่ทุกคนเลยได้หลายขนาด
โอ้
อืมโอ้โห
ปอเต้า
โห
โหจะจะดู
เอาปลาคอได้อีหรอ
อืมกุ้งเนาะ กุ้งปลาซิวหลาย
อือหือ
กุ้ง
ค่อยเชอะมา
กุ้งหลายกว่า
ลงไปล้าง
กินปลาซิวได้ค่ะได้
เอ้ยจับอันนี้
ลงไปล้างลงไปไล่ทุกคนเลย
ค่อยกินกุ้งก่อน
จับอันนี้
กุ้งจะไปเยอะไปเลย
อือหือ
เอาขึ้นไปตักตักขึ้นมาไล่อยู่พี่บ่
ปลาคอได้สองคนเนาะ ท้องห้องละ
ไม่กินข้าวละ
ไม่ได้อาบน้ำหมดเลย <laughs> บ่รู้ลงมา
นะโมตัสสะ ก็เผาทรายอยู่ได้นะนั่นเนาะ
บ่ เอาอีเอาอี
ไอ้บ่
อืม
ไอ้คู่นึง
หมอจะไล่แต่คนเราก็เที่ยวผู้เก็บ
แต่โอ้นี่อะไร
อ่าเพิ่ม
อือ
แล้วอะไรเนี่ย
ล้างไล่เพื่อแล้วดิขึ้นไปหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก่อนทุกคนเลยนี่
เมื่อแรงก็มีอ้าวอีกบ่
เอาไปเฮิรน
ปลากลมก็ได้สามโต
อืมขึ้นกัน
เด้อ
ตอนนี้ก็มาฮอตบอดแล้วทุกคน เดี๋ยวเทาะกุ้งเลอะวันนี้นะ
เลือรอบหนึ่งรอบสองอีน้องป้าล้างมีโลนี่เลยได้
อืมหายความภาษา
อื
ป้าเต็มกระซ้ำโห
ม
มีเต็มกันยังสักหน่อย
เลอะ
ปะพาเดี๋ยวเลอะวันนี้
มาเลอะ
พาเดี๋ยวเก็บขี้เหงื่อออก
จุมีลงน้ำเลอะ
ไปเลยว่าสิบนี่วะ ปลาขับคองนั่นล่ะ
ทำเน่
เขาเลอะพอได้ก้อยหนึ่งก้อยรดนั่น
โก้ย ชิดอะไรล่ะ
เจอได้
ชิดลีเด้
ปลาขับคองบ่
นุดนุดอยู่เตียงเลยนี่
แม่อันโนดกุ้ง
มีแมนไปชะแง่งเต่งเฉย
แม่โนดกุ้งนี่นะ
เห็นเขาเอ็ดยูคลิปนาน เขาตำกุ้งนะเฮอโนดมาเนาะนะเอาการโกยนะตำ
อะไรวะ
อืมก็โนดมันก็ติดการโกยนะขึ้น
อืม
อ่านท้องนี่ก็บ้ามีหลักอายเขาอยู่
อีบห้องทมกุ้งลายนี่ช้ำ
ห้องได้กินกันบ่ห้องยังเลอะอีเศร้า
ห้องท่า
ไอ้ของยิงเขาอีกแล้ว
ท้องเป็นตาลุโตนนี่
เยอะเด้เนาะเยอะแบบนี้เด้เนาะ
เดี๋ยวไปเลย
ชุบเห็ดกระแดงเซินผักตะเปะแซ่บเด้หั่นน้ำปลาแดะไป
แยกเลย
นี่นะ
แล้วซัด
เกินจักเลย
ขี้นงขี้ในเพ้อ ป้าตัวแต่เกาเต้นเดี๋ยวนี้อย่าเต้นละกุ้งกะ
มันฮ้อนแห้งโพด
อากาศร้อนปวด
เต้นดอเต้นดองบ่
บ่
ปานไม่รุ่นขึ้นใหม่
กุ้งกุ้งเต้นน่ะเมีย
เนี่ยเลย
ซ้อนขึ้นมาตามแจ้ไปนั่งกับทีแล้ว
ตำ ตำเจียวมะเกาะ
เออคักอะไรได้ นั่นอย่างว่าจำแจ่วกุ้งเต้น
เมนูแกงมีมีบ่
แล้วแต่เยอะนะเฮ็ดโลนะ
เก็บเข้าปลาทั้งหลาย ยุบไก่ละ
แต่จุ้งทั้งหลาย
ยุบไก่ละ
ก็ข่อยก็
แล้วเนาะเห็นเลิกไปคั้นมดแดงบ่วันนี้นะ
ปลาน่าคือพิเชอร์ปลานั่น
ผู้ชายผู้ผู้ชายได้ประคัดมาแดงเนี่ย
บ่
มอบชิดได้ผู้ชายได้บ่
หื
ปลาน่าคือพิเชอร์
อันยันว่าจะก้อยตั้งฮะ
ไม่ได้ใส่ขี้สิปะนี่
ปลาคะอันนี้สิแกงใส่ปลาคอกับปลาดุกปลาคะนี่นะ
มีก้อยบ่ ยันว่าจะก้อยกุ้งตั้งฮะก้อยปลาตั้งฮะ
ได้สองเมนู
ครับ
สามเมนู
ป่าก้อนทุกคนไอ้
เดี๋ยวบ่
หิวข้าวแห้งละ ปิ้งปลากินก่อน
มะเขือปะโน่
เคยกินบ่สนิม
มาเผลอนี่นะว่า
มาดอกลาว
มาเราค่อยเล่า กินได้แบบเลอะหน่อยมันนะคอยไม่เคยกิน
แซ่บได้
เผากินบอก
อืม
อ๋อไม่เคยกินเลยอันนี้นะ
ผมไม่กินหืดเลย
โอ้ยมันอันนั้น
เขาอยากแบบที่เส้นเส้น
หิวข้าวละนะ
ขันเรียบร้อยคน
ข้าวบอล
<laughs> หิวข้าวละนะ
ขันแดง
อ้าว ครับ
เดี๋ยวจะไปอัน เบิ่งเขาเจ้าก้อยกุ้งกันเนาะ มันเป็นเลยเนาะทางในมันดอกไข่ลาว
เอ้าอันนี้คอยเผานั่นนั่นอยู่หันเลย
ไม่เคยเห็น
มันก็เป็นคือกับมันไหมล่ะ
เออ
แต่มันมันแกะเอาง่ายตัวนี้
แบบเรารสชาติมันซะ
ผม
ขม
ผมน้อย
มีมากแต่ขมอันนี้สิ
เราจะโต๊ะทั้งหมด
เฮ็ดเมนูเพื่อจะสอน
แกงป่า ซอย ซอยปลาแกะ
แกงปลาใส่สะอม
ใส่สะอมสะอมนี่คือผักคะ <laughs> บ้านเราเรียกผักคะ
มกนี่ก็เต็มหน้าเจ้าพ่อ แล้ว ถ้วยหนึ่งพอดี
เอ้ย ตอนตอนนี้กาสาวสอนเพื่อนอัน
พ่อกินบ่
เศษป่าแล้วแล้วทุกคน
ยังโพกระบึก
เดี๋ยวเฮ้ยสาวสีเพิ่นแกงเนาะ
น้ำกินนะ
กบุกบุอยู่เอ๊ะ
สิเหลือกุ้งจ้ะ คันละมาชมนะ
จัก
คันละมาชมนะ
ทันแล้วล่ะ
ขันแล้วเด้
เราไปเชื่อจ้ะ
อู้
จะเอาไปไว้แต่ปุ่นไปนึงเอามา
ไม่ไก่ไม่กินล่ะไป
นี่กุ้งกับทุกคนเลยเจ้าคันนั้นมาส้มเรียบร้อยแล้วนะ
เบิ่ง
โอ้ยมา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 เตะมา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  อ่ะ ก็ก็ก็
ฮะ ไปเลย
โอ้ยแล้วไปแสบกับห้ามตีธนาใส่ไว้ได้ได้
อืม
ใส่มันเป็นได้บ่แต่นิ่มเฮ็ดแซ่บไปแล้วทีนิ่มนั่น
ใส่มันเป็นได้
ย้องก่อน
กัน
จะชอดจะชอดไปกี่ค้านแล้วอันหยองหมู่นั้น
กันใส่เป็นได้
ตามไปตามขั้นตอนได้กินให้มันเป็นได้
โอ้หมูนี่
ช่วยเธอละหน่อยได้
อืมผักมันละ
หมดแล้วกันเนาะ
ซอยบัวผักแล้วยังผมเครือ
ป้าหมดมาเสือกระดอนนี้อยู่เข่งนี่ได้
เออมดดำเสื้อโลดพอดีเสื้อก้อยมดดำแน่มดแดงแน่
มาละ
เนาะ
อืม
มันยังเสียบติ ว่าดอกป่าคือลงลายไปมะอยู่กะ
แต่ปะ
เชื่อทั้งหมดเชื่อทั้งแม่ง
ผานี่ใหญ่กว่าคนละ
แม่นคนใหญ่กะพา
นี่มีดกระตาไม่บ่นั่นก็มีได้ มีน้อยได้
อืมมีดอยู่ป่า
คือว่าเอามา เดี๋ยวไปเอามีดแต่
บ่
เออช่วยมือพระเจ้า
เสื้อผักหลายๆเนาะแซ่บ
เอาตั้งเตี้ย
อืมกุ้งเลยไปหน่อยไปเลย
อืม
จุงก็จุงหลาย
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ซอยผักแล้วแล้วเนาะ อันนี้แกงสมุดนี่ว่าแกงสปายนะ
อังจิเดอร์ปะทะนะเจ้า
ปลาต จะแกงปลาคาจะแกงป่าเลยเนาะ
ปะคะไปอยู่ไปเมฆเพิ่มเวลา
สิบห้านาทีตอนให้ครบสิบห้านาที
กำลังพี่ไอ้นะ
กุ้งเฮากันดิ
มันตักมาแล้ว
อันนี้หัวหน้าปลาซิวเพิ่นคั้นนั่นมดแดงแล้วละ เกิดเป็นโนเพิ่นก็เซอร์แล้วแล้วนะยังแต่ถ้าเสื้อผักก็มาคิดแล้วก็เข้าโค
เฝ้าก็น้อยได้แล้วรอมาคิดก่อนได้
คิดดีฉันได้
ค่ะค่ะค่ะ
อะไร
ข้าน้อยข้าน้อยข้าน้อยถ่ายก่อน
นี่แนวกลับเฮากันเลย
มันบ่ฮู้
น้ำแกงปลาเฮาก็พดแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเอาปลาเซอร์เนาะว่าสิเซอร์อัน ปลาก้อนนะยามมันข้าวเลยทาให้น้ำพดกันจังเซอร์
ก็หักแล้ววันนี้
หาสอนจี้มาคิดได้พอนี้
โอ้ย
กำลังยอง
ซื้อมาอีกแล้ว
เชื่อก้อย
เข้าไป
เซอร์ก้อยกุ้งบ่
นั่นอยู่มาคิด
ใช่จ้ะ
ปิ้งปลาค่อยกันดิ
หืม
ยังแค่สุก
ล่นแล้วหน่วยหนึ่ง
โอ้โห ที่เลยเดี๋ยวโพดนั่นดิ
ทันลาโพดคักกำลังเป็นน้ำลายกระปูอยู่
โพดน้อยนึง
เห็นแล้วบัดนี้พระ
เอาลงเลยเหรอ
ปลาตะโพดคักแล้ววันนี้เนาะ
ก็จะมาพดเลยสนิมเนาะ
ปรุงแล้วบ่นี่นะ
เอาปลาลงเลย
โอ้ยพดคักเลยเดี๋ยวปลาลงเลย
เอาละ
มากินดิดเวลา
เอาละ
มาทุกคน พดแห้งเลย ปลาลงเลย
อืม
น้ำดอนได้
ตามมาจ้า
เดี๋ยว เฮินปลาสุกจักหน่อยจังเสิร์ฟผัก
ปลาคือก้นบ่มึง ก็ไปปรุงอันนั้นก่อนชื่อลูก
กุ้ง ชื่อ ชื่อ
มา
เออ
ปรุงซอสเจ้าปรุง
ค้างหม้อแกงแล้วแล้วก็มา ซุปกุ้งบัดนี้นะพ่อแม่พี่น้อง
มามาโทรศัพท์เฮานะเดี๋ยวจัดการให้
เราจะเฮ็ดกินซุปกินได้มื้อนี้ได้ทางแกงทางก้อยเลย
โอเคก้อยแล้ว
รถจัดรถเจ็ดทำใด
เวลาเขาโชนมาแล้วก็มีพวกกิน
เฮ้ยเกิดเป็นโง่เชื่อแล้วก็เดียว
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เสร็จแล้ว
เสื้อมาได้
เชื่อแล้วเชื่อ
เชื่อ
เจอ
แต่คาน
สำคัญ
ตอนคันไปเลย
รถอะนะ
รถในดอกแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
โลกมันล่นแน่
เอาไปเพชรจักน้อยเนาะเพราะว่าของข้าวเด้
โห โหแห่งร้านเฮาร้านเฮา
อืม
แม่นบ่อันนั้นร้านบ่
ก้อยนี้แล้วก็เหลือแต่แกง
พี่เดือร้านนั่น
ร้านหมด
หมอแจ้งแจ้งมึงน้อย ป้าเจ้า หอมข้าวโพดช่วยเลยได้
อืม
มา
ลายจุงเชลเลยเนาะ
มาคือหอมลายขนาดมัน
นี่เนาะก้อย
โอ้แดงก็ไต
ไปกี่เมามาไม่ชวนเลยสหอมกันเลย
คือน้ำลายเลย
เป็นเชฟไปได้บัดนี้ได้
ปลาเป็นสีสันขนาดโลด
พัก
โย่ ชียันเทียนทุมเลยได้เฮ้ย
แซ่บ
ชิมชิมชิม
ชิมชิม ชิมชิมเจ้าชิม
ซิมมึงดู เจ้าเฮ็ดเจ้าซิม
ชิมชิม
อืม
อืมท้าชิมเพิ่นกันเนาะ
ดูเลยเจ๊
แล้ว
กลืนแซ่บอ่ะ
มาละ
แซ่บดีได้
อืม
ไม่บ่เยอะเลย
อืม
ชิมเลยบ่ไปเจอ
อืม
สีมือ ชิมก่อน
มันบ่ป่าเฮานำละบ่นี่
แซ่บดีได้
อืมอืมป่ะอืม
อือ
อืม
ใช่ป่ะ
สุดยอดโอ้ย
แซ่บ <laughs> เป็นมือ ปอตัวตอนมาคิดพอกลับแต่มอพี่เมินละ
เยอะมันพดขึ้นแห้ง
อืมเสื้อเลยบ่พักนะ
เชื่อเลยบ่
เดี๋ยวเลย
อืม
ผักกาดเนาะ
มาแล้ว แต่เดี๋ยวเชื่อเลยดีเท้าเอา
มาเชื่อผักกาดก่อนเนาะ
อืม
ขลุ่นก่อนบ่มา
ล่นก้อนปะคะนะมันนานเปื่อยเด้
โยหม้อ <laughs> บักจัน <laughs> สารพีเห็นหม้อ มาตามด้วยเบอร์ผักเทเลยเชานิ่ม
บ่พัก เทเลย
เอาเบิ่งเบิ่งหลัง
นี่
โอ้โห
โต๊ะ
ผู้ปาเวียก็มีรถ
ก้อยกะ
เออ
ก้อยนะน้องพักกะลายเกงพักกะลายเพราะมัน
แกงผักหรือแกงปลาบัดนี้
แกงผัก
ขลุ่นจะเจอได้เจ้าซีเอ้ย
คือปลาปลาเป้ย
ถูกเลยนะ เอฟเจอใดหม้อความใด
โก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  โก้ย
พาหม้อบินละ เอาพิละปุ่งมานี่ได้ได้เอาอันละลักอันนี้
อันนั้นบ่ ปรุงเลยบ่
อือ
เด้
ว่าละเบิ่งเดียวได้บ่นะโธ่ เอาไม้ซอยนี่พ่อให้พี่น้องปิ้งปลากระซุกแล้วนะป้าแฮมไอ้ห้อยอยู่ ทางนาโหสนละ คือสิหิวข้าวแห้ง
ยังจมมากินเด้อเนี่ย
ปลาหอมปะคะอะไรเนาะ
เอาโทรไปเลยไปเลย ตักก้อยกุ้งนี่
ผักกับผักแกม
อยู่ถึง
อือ
มาถือ
ปิ้งปลา
ตักในให้หนึ่ง
โธ่
เอาปิ้งปลานี่
ค่อยจะ ดักก้อยกุ้งจะถ้วยแล้วกันนี้โยเลยเนาะ
แล้วเรียบร้อยพ่อให้พี่น้อง นี่แกงปลาเฮา
ฉันนิ้มอยู่เฮ้อต้นปลาดุกตักค่อยๆเด้อ
ตอนปลาดุกบ่เจ้านะ
เออ
ได้ได้ เสือกระสามทางนี้ มาเดี๋ยวมาตักแกงก่อนมานี่
ตักมาคุบหมอนี่จะได้
นี่แกงปลาตรงนี้
จ้า แกงปลาสุดปลา
ให้เลยจะคน
ปลาดุกนี่ปันเดียว
ปลาดุกแบ่งครึ่งได้ปลาดุกได้
แบ่งครึ่ง
อาวัด
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งโย่
กรรมการ
แกงมา
ตีเอ็นน้ำน้อยอยู่นี่
อันนี้ล่ะในวงสูตรในส่วน
อ่ะ
ถ้วยนึง
เดี๋ยวแล้วถ้วยหนึ่งทุกคน มามาค่ะปิ้งปลา
เอาปลาอยู่ลุ้มละเฮา
อืมค่ะปิ้งปลาเค้กปลา
เอาปลาอยู่ลุ้มพักอยู่เทิง
ปลาลุงลักลี่บ่เฮ้ยเขาเอิ้นถ้วยลักลี่บ่
ปลาลักดีละ อืม
ปลา
ตั้งที่บอกฟัง ฟังที่บอก
มุมคือปะ
อืม
มา
ทุกคนข้าวกับแม่ก็เลยแยกกับซู
แล้วแล้วบัดนี้ มาพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแรงเลยได้บัดนี้นะ
เขาอยู่ตรงไห้ตรงหน้าเนาะ
กลางเดินและนี่
ปลาตัว
มาคอยได้ไป
แคบนะปรากฏเนาะ
มาทุกคน ตั้งแต่มด ลงเก้ง
ปลาตัวทางปลาน้อยทางกุ้งเอาอ้าวอยู่
บ่ต่างกองอ่ะ อืมอืมหายจ้าท้ายว่าจ้า
เอาปลา
สบิดนอนแล้ว
ใช่เรื่องนี้ทำไม่ได้
บิดเอาแล้วบิดโหไปแล้ว
แซ่บ
บิดเอาก็ได้ แต่มันช้า
อืม
มันช้าชอบไปมางเช่นห้าง
แซ่บเลยพี่น้อง
เอาให้ตาตั้งกันนะเอาของให้เรื่องเอา
คำใหญ่ๆกินเพื่อ เอฟ ซี
นี่กินเพื่อก้อยได้ติ กินเพื่อพี่น้องเด้อ
อย่าจู
มาเลิกก็มีเท่ามงง่ายนะบอก
โยม เลิกเอายัดวงจองเขาตัวชุด มาก่อนชุดเจงเดียวจานปัน อันบันเย็บที่แลอยู่
มานี่สุด
งานนี้ยังชุดมองจองอยู่ตัวเม็ดตัวนี้บ่บง ฮาน่าแก้ชรถนั้นมา
อยู่เทงอยู่ อยู่เทงมีผู้อยาก
แก้ชรถสิบล้อละมานะ
ใช่ไงไม่ฮอดถึง
บ่งชุด
ปลาสาวอ่ะบ่
ให้ไม่ทำครับคุณนะ
หืม
ปลาสาวอ่ะบ่
โยม สาวอะไร
เอาทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ
จะเลิกกับบุงกระยังเอาไหม
ขอให้อิ่มแล้วแต่ว่าเขาจะสอนกับวันนี้นะเจ้าของหน้าเขายังอยู่
แต่ถ้าบอกคิดนะลงหันแล้วก็เชื่อทุกอย่างหันก็ได้
ไม่เลยอันนี้นะแบ่งเดี่ยวบ่
เชื่อกี่ยังบุกแกว
ปันเดียว เชื่อนี้มันเชื่อ
นี่นี่ชุดน้ำมือป่ะ
ไปเอากระตากอะ
กินแล้วค่ะ
เราย่าแล้วก็
ได้บอกคนละโทง
พาเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยว
ปลาเดียวเมื่อกินแรกทุกคนเลย
อ๋อ
เป็นกุ้งแล้วก็ปลาซิวทุกคนเลย อ่าทุกคนเลยตัวได้หลายเลยได้ห้าบาทมันนี่นะ เฮาซ้อน
อันนี้ก็กินไม่ได้หมดเนาะ
เอาไหมตามห่อไหม
ก้อยก็กินมีเม็ด
เลย ห้าสี่ห้าอ่ะทุกคนหลังจากที่กินยาแล้วก็พาเดียวปันปูปันปลาเนาะ ปัน อันส้นที่เลยนะปันเดียวเมื่อกินอยู่แต่เฮิรนเนาะ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็เอาสำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพอพอเดี๋ยวมาวิดีโอหน้าเนาะก่อนสิปิดคลิปก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจเฮ้อสาวนิ้มสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเฮ้อสาวนิ้มเด้อทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวพบพอเดี๋ยวใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้ก่อนขอให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งบ๊ายบาย